แล้วมีผู้หญิงมีอะไรไหมฮะตอนที่อยู่ด้วยกัน
ก็มีมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ
มีทั้งเด็กทั้ง
ทั้งเด็กเด็กเล็กเด็กน้อยออกมาหมดเลยครับ
ทั้งเด็กทั้งคนแก่มาออกมากันเต็มเลยครับ
คนแก่เดินทั้งหลายออกมาช่วยเลยครับ
นะฮะ
ครับผม
แต่ละคนเขาสะท้อนความรู้สึกหรือว่ามีคำพูดที่สะท้อนใจอะไรบ้างไหมช่วงนั้นคนแก่หรือว่าเด็กอะไรพวกนี้เขาพูดอะไรกันยังไงบ้าง
ก็พูดบอกว่า บ้านอยู่มาเป็นร้อยกว่าปีครับ ครับผมนั่นก็อยู่เป็นร้อยกว่าปีแล้วเป็นตลาดแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร ผมถ้ามาถูกเผาแล้วจะอยู่กันยังไงครับ
ฮะ
ครับผม
ตอนนั้นน้องของคุณปิยพงศ์ตอนนั้นได้คุยอะไรกันบ้างไหมฮะ
ก็ก็ช่วยกันครับไม่ได้คุยอะไรกันมาก
ฮะไม่ได้พูดเลยได้คุยกับพี่เขาได้คุยกับพี่บ้างไหมฮะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรก็คือว่าคุยเล่นกันตาม
ครับผม ก็คุยเล่นกันตามภาษา
ฮะอันนี้คือตอนตอนยังไม่มืด
ครับผมตอนมันช่วงบ่ายครับ
ครับผม
อืม
ก็คุยเล่นกันตามภาษา
ฮะเอาละฮะทีนี้พอเหตุการณ์ผ่านไปอย่างรวดเร็วพอถึงค่ำเริ่มมืดแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
อ่าฮะ
ก็ทางสั่งผสมโทรมาบอกบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์รวมตัวประมาณยี่สิบคันครับ
ฮะ
ครับผมอยู่ด้านของไอ้มัคควานครับ
ฮะ
ครับผม แล้วสักพักก็ขับมาตรงเทวกันครับ
ฮะตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนฮะ
ก็อยู่บริเวณจุดตรงที่เดิมครับ
ยังรวมกันอยู่หลายๆคน
รวมกันอยู่ครับ
อืม
ตอนแรกแยกย้ายกันแล้วครับแล้วทีนี้ไม่ทราบว่ามีใครเข้าไปบอกบอกว่า กลุ่มเสื้อแดงกำลังจะมา
ฮะ
ก็เลยออกมาป้องกันกันอีก
ฮะ
ขู่ว่าจะเผานางเลิ้งครับ
ฮะ
ครับผม
อืมตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะ
ก็พอเขาพอผมได้ยินหนูก็วิ่งออกมากันครับ
ครับ
พอได้วิ่งวิ่งออกมาไม่ถึงสิบห้านาที เขาก็เฟี้ยงระเบิดมาสองลูก
ครับ
พอเฟี้ยงระเบิดมาพวกผมก็มารวมกลุ่มกันกลุ่มใหญ่เลยครับ
ครับ
พอสิ้นสุดสิ้นสุดระเบิดสองลูกก็เสียงปืนมาเลย
ครับ
ประมาณสามสิบสี่สิบนัดนะพี่ชุดแรก
ระเบิดเป็นระเบิดแบบไหนครับ
หนักเลย ไม่ทราบว่าระเบิดอะไรดัง
เขาปามาแล้วเป็นควันสีขาวพุ่งพี่
ครับผม
อืม
แล้วก็มีลูกไฟกระเด็นออกมา
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็เป็นเสียงปืนดัง
เสียงปืน
ครับ
สามสิบกว่านัด
ครับผม
ครับผม
แล้วใครถูกยิงตอนไหนฮะ
ก็
ผมคุยคนแรกครับ
คุณทัชชัยถูกยิง
ครับผม
ถูกยิงตรงไหนครับ
ดูขาหนีบข้างซ้ายครับ
ขาหนีบข้างซ้ายตรงโคนขาเลยครับ
ครับผม
นี่มันก็จะหนึ่งเดือนแล้วหายดียัง
ก็ยังครับว่า ยังยกของหนักไม่ค่อยได้ครับ
เหรอฮะ
ครับผม
นี่ยังกินยาอะไรอยู่ด้วยฮะ
ก็ยังกินยาเป็นยาฆ่าเชื้อครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นยาที่หมอให้เรากินฆ่าเชื้อ
ครับผม แล้วนี่เป็นใบรับรองแพทย์ครับ
อันนี้เป็นใบรับรองแพทย์ อ๋อนี่นะฮะ แล้วทีนี้ตอนที่ถูกยิงเนี่ยตอนนั้นมีใครถูกยิงบ้าง
ก็ หลายคนครับประมาณสี่ถึงห้าคนครับ
สี่ถึงห้าคน
ครับผมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกสองคนครับ ถูกยิงทั้งหมดเจ็ดคนครับ
ถูกยิงทั้งหมดเจ็ดคนตายสอง
ครับผม
ผู้เสียผู้เสียชีวิตนี้ก็รวมถึงน้องชายคุณปิยพงษ์ด้วยโดนในชุดเดียวกันนี้ใช่ไหมฮะ
ชื่อเดียวกันครับ
ชุดที่บอกว่ายิงมาหลายๆนัดสามสิบกว่านัดเนี่ย
ครับผม
คนนี้โดนยิงที่โคนขาน้องชายโดนยิงที่ไหนครับ
ข้างหลังครับแล้วก็ระเบิดข้างในทะลุออกข้างหน้า
ฮะ
นะฮะ
แล้วตอนที่เขาถูกยิงนี้อยู่ใกล้เขาไหมครับ
ก็เขาอยู่ผมอยู่หลังเขาก้าวเดียวครับ
ครับ
พอพอกระสุนมาเนี่ยเขาล้มพอได้ยินเสียงกระสุนผมมองมองมาหาเขาอะเขาล้มลงไปนอนกับพื้น
ครับ
แล้วผมก็ตะโกนถามเขาว่าเป็นอะไรเขาก็ไม่ตอบเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่ง
ฮะ
ผมก็เลยวิ่งตามเขาไป พอวิ่งไปได้ประมาณร้อยร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับเขาก็ล้ม ผมก็คว้าตัวผมรู้ว่าเขาน้องผมรู้ว่าเขาโดนยิงแล้วผมก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาล
ครับ
อ่า
ตอนนั้นยังไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้
ครับทีแรกผมคิดว่าเขาโดนยิงขาเพราะว่าผมวิ่งตามหลังเขาเนี่ยผมเห็นขาเขากระเพก เหมือนว่าเขาโดนยิงขาครับ
ครับ
แต่พอไปช้อนพอไปรับตัวเขาจริงๆอ่ะรู้ว่าเขาโดนยิงที่ที่แรกคิดว่าโดนยิงข้างหน้าแต่พอไป
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลมารู้อีกทีว่าโดนยิงข้างหลัง
ครับ
ทะลุออกข้างหน้า
ครับ เพื่อเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเหตุการณ์ด้วยนะฮะพอดีมีกล้องวิดีโอที่เขาจับภาพได้เดี๋ยวเราจะเชิญท่านผู้ชมไปดูแล้วก็ทั้งสองท่านช่วยดูด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ช่วยบอกด้วยว่าเหตุการณ์ตรงไหนมันเป็นยังไงช่วยอธิบายด้วยนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ อันนี้โดนยิงรอบแรกเลยใช่ไหมครับ
รอบแรกครับ
ครับผมรอบแรก
ที่บอกว่าสามสิบนัด
ครับผม
อันนี้พากันไปไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เสื้อแดงยิงแล้วไปไหนแล้วฮะ
ก็หมายถึงพวกผมอะครับ
คนเสื้อแดงฮะ
ก็เขาเขาก็ยังวิ่งไล่ยิงอยู่ครับ
เขายังวิ่งไล่ยิงอยู่ครับ
อ๋อยังวิ่งวิ่งไล่ยิงไม่ใช่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วยิงแล้วก็หนี
อ่าฮะ อ่าฮะคือว่าเขาวิ่งเข้าไปถึงตลาดเลย
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะ นี่คืออะไรครับ
อันนี้นี่คือตอนที่ตำรวจเขามาแล้วเขาจับ บุคคลที่ใส่เสื้อดำอ่ะแล้วถืออาวุธปืนด้วยครับ
ฮะ ก็คือต้องสงสัยว่าคนนี้น่าจะเป็นคนยิงแหละ
ครับผม
อ่าฮะ
ตำรวจจับได้แล้วเหรอฮะ
จับได้แล้วครับ
เห็นเห็นผมเห็นเลขวิ่งแล้วจับได้คนหนึ่งครับ
เนี่ยครับ จับได้คนครับ
ไหนฮะ จับไปแล้วใช่ไหมฮะ
จับไปแล้วครับ
เออเนี่ยเขาเขาเอาไปอยู่หลังรถอะครับ
น่าอยู่หลังรถนะครับ นะครับ
นั่นคือคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นคนยิงเพราะมีปืนด้วยเสื้อดำ
ครับผม นี่ครับ
ครับใส่เสื้อดำ
นะ
เพราะว่า คนรถแคร์รู้ว่าไอ้นี่เราไปชอบ คุณลากแต่กลางวันนะ มันไม่ได้ใส่แดงมันไม่ได้เข้ามามั่ว อันนี้เนี่ยสั่งเลย เวลาจับปืนกำปืนเนี่ย
อันนี้เขาถ่ายจากมุมไหนฮะ
อันนี้ถ่ายจาก
อยู่ในบ้านครับ
มุมชั้นสองครับ
นี่เสียงปืนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมครับ
อันนั้นเขายิงกันอยู่ตรงไหนฮะชุดที่เราเห็นนี่คืออะไรฮะ
คือเขายืนเสื้อแดงเขายืนอยู่ตรงทางฝั่งนู้นนะครับแล้วพวกผมยืนอยู่ทางฝั่งหลังกล้อง
ฟัง ฮะ อ๋ออันนี้คือกล้องนี่คือถ่ายพวกเสื้อแดงที่ยืนตรงนั้น
ครับผม
ใช่ครับ
เห็นชัดว่าเป็นเสื้อแดง
ครับ
ครับ แล้วมีเดินเข้าไปไล่ยิงในตลาดด้วยนะครับ
อ๋อมีช่วงที่เดินเข้าไปไล่ยิงด้วยเหรอฮะ
ครับผมเดินเข้าไปไล่ยิงตามซอยเลยนะครับ
อือฮะ
อ๋อนี่ปืนที่เห็นเราเห็นเราได้ยินเสียงมันเว้นระยะนี่คือช่วงที่เขาเดินไล่ยิง
ครับผม
นี่นี่นี่เป็นรอบสองใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วตอนนี้รอบนี้น้องชายผมวิ่งวิ่งวิ่งหนีแล้ว
นี่รอบสองครับ
วิ่งหนีแล้ว
รู้ว่าโดนแล้ว
รอบแรกนี่คือสามสิบนัดนี่รัวเลย
รัวเลยครับ
อ่าฮะรัวมาเลยทีเดียว
ครับหลังจากนี้นี่คือรอบที่เขาไล่ยิงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเว้นระยะห่าง
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
เข้าไปในตลาดนะฮะ
ครับผมเข้าไปในตลาดเลยครับไปโวยวายในตลาดบอกว่าไหนพวกแน่จริงไหนพวกออกมาสิครับผม
ครับผม
ฮะ
ครับผม
มันนี่เหมือนเขาไปช้อปปิ้งเลยนะเขาไปเลือกยิงนะ
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้ใจเย็นมากเลยอะ
ในตลาดมีทั้งรอยลูกเสียงปืนมีเต็มหมดเลย
แล้วฮะ
ครับผม
เนี่ยดูสิฮะ เว้นระยะไปนานแล้วยังเพิ่งมีเสียงอีกแสดงว่ายังยิงแล้วยังไม่หนีไปไหน
ครับผม
แล้วตอนนั้นไปอยู่ที่ไหนกันครับชาวบ้านไปหลบอยู่ที่ไหนกัน
คือตอนนี้ผมพาน้องผมส่งโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ มันห่างกันแค่ไหนฮะสามสิบนัดแรกกับชุดนี้ฮะภาพที่เราเห็น
ก็แป๊บเดียวครับ
ประมาณไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีอะพี่
ไม่ถึงสิบนาที
อ๋อ เพราะฉะนั้นบางส่วนก็เข้าก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วคนยิ่งน้อยลงไปใหญ่ที่ตลาด
อ่าฮะก็คือว่าตามแล้วบางส่วนก็วิ่งต่างคนต่างเข้าบ้านเลยพี่เพราะว่าเขาวิ่งไล่
ฮะ
หนีไล่ไล่ยิงเข้าหูถึงบ้าน
ยิงอยู่หน้าบ้านเลย
ไม่ยิงถึงหน้าประตูบ้านเลย
ครับผมไล่เข้าในซอยตามซอยตามอะไรครับเลยเข้าหมดเลยครับ
อ่าฮะ
ฮะ
ครับผม
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เห็นชัดว่าพวกเสื้อแดงนั่นเนี่ย
ครับผม
ครับผม
เออแล้วแบบตอนที่เกิดเหตุนี่มีตำรวจอยู่ไหมฮะ
อยู่มีตำรวจ
ผมมองไม่เห็นนะพี่
ไม่แน่ใจอ่ะ
คุณทัชชัยอยู่ที่ไหนตอนรอบสองเนี่ยที่ว่าเลือกยิงเนี่ย
ผมอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ
อ๋ออยู่ที่โรงพยาบาล
ครับผม
มีคน ยังยัง
เนี่ยมีเด็กเสียงด่านะชาวบ้านด่าใหญ่เลย
นี่เสียงภรรยาผู้เสียชีวิต
อ๋อเหรอ
ที่ร้องไห้ครับ
เห็น
ครับผม
เห็นไหม อุ้ยใครโดนยิง
นี่ครับ พ่อโดนยิง
มีใครโดนมีคนโดนยิงด้วยอ่ะ โอ้
ตอนนี้โดนยิงรอบสองด้วยเหรอ
เนี่ยไอ้นี่ร้องไห้มาเลยอ่ะ
ครับผม
โดนยิงนั่นน่ะ
คนที่จะโดนยิงรอบสองนี่คือใคร
เขาโดนยิงรอบแรกครับแต่ว่าเขานอนอยู่
อ๋อแต่คนอยู่ในบ้านเพิ่งเห็น
ครับผม
เพราะมันห่างกันไม่นานใช่ไหม สิบนาที แล้วตอนนี้ตำรวจไปอยู่ที่ไหนกันฮะเพราะว่ามันเกิดเหตุครั้งแรกนี่มันก่อนหน้านี้ไม่ต่ำกว่าสิบนาที
ครับผม
ตำรวจมาหรือยังฮะ
มีคนโดน
ไม่ทราบครับ
ผม
ยิงอ่ะ
ผมเลย
ภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่ที่ตำรวจบอกว่าที่บอกว่าจับคนคนที่ถือปืนได้แล้วเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือหลังในการนี้
ต้องตอนสุดท้ายครับ
หลังครับ
หลังครับ
หลังจากนี้ใช่ไหมฮะ
หลัง
ตอนนั้นน้องผมอยู่ไอ้ถึงโรงอาจจะถึงโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ อ๋อฮะฮะ
เสร็จต้องกล้าถามทุกช่องเลย แจ้งทุกช่อง
อันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ตอนไหนครับ
ก็น่าพี่
มีเสียงปืนดังๆอยู่
นี่ครับ
อันนี้คือชุดน่าจะเป็นชุดแรกพี่ อันนี้ครับ
อ่าในชุดแรกชุดแรก
ชุดแรกใช่ไหมฮะ
ชุดแรกครับชุดแรกครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่
เนี่ยเนี่ยยิงกระหน่ำเลยครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพี่
ไหนตรงไหนฮะที่เขายิง
นู่ครับนู่ครับ
แล้วพวกเราอยู่ฝั่งไหน
เนี่ยพวกผมอยู่หลังกล้องครับ
อยู่ฝั่งเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ครับผม
อยู่หลังกล้อง
นะฮะ
เขายิงมาจากทางโน้น
ครับผม
ครับผม
เนี่ยชุดแรกเลยครับ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
เนี่ยพี่
แล้วเราก็หลบเข้ามาข้างใน
อ่าฮะ
ครับผม